สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่ทุกคนครับผมมาพบพ้อกับทีมงานสามหนุ่มสามมุมนะครับเนาะ
สวัสดีครับ
บ่ได้พ้อกันดน
บ่ได้พ้อกันดน
ครับผม
อืม มื้อนี้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
กะ ฮะ วันนี้ได้เนี่ยมาจุครับผมสดๆเลย
อืม
เนื้อหยังครับนี่
เนื้อเสือนี่เนื้อเสือนี่
เนื้อเสือ
เสียไปใส่เลย
กัน
<laughs>
เนี่ยก่อนเนี่ยขาก่อนไงโอ้มาพี่น้องมา
แต่ว่าอุบลน้ำท่วมบอกพี่น้องได้ว่าอุบลน้ำมันท่วมอยู่
น้ำท่วมน้ำท่วมมาท่านรถอยู่ครับ
เอาลุย
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
เอากันแรกก็เฮ็ดเจียวซะก่อนมาหยิบซะก่อน
เอานี่
อันนี้ดีครับผม
ดีดีหม
ดีนี่แหละดีงัวเนี่ยนะ
โอ้มันใหญ่เอาตัวนั้นละซ้ำพอดี
สดๆเนาะ ตัวไหนตัวนี้มันเปียแท้เด้นี่
โอ้ยเพียยังเขาสีดใส่
บ่
โอ้ยมัน
ฝนจะตกแล้ว
แพง <laughs> โอ้ยเอาเร็วๆ
เอาแบบ เรียวๆเลยพี่น้องเด้อ ใครอยากก็กินรส
เรียว
มันต้องลุกเด้ครับ
เอาลูกเก็ตเลยครับลูกเก็ตเลยครับ
ใส่บักพริกนี่
บ่ลุกจังไดครับนี่
บักพริกมันต้องนี่เด้
บ่ลุกจังไดนี่มันไหลลงมาแล้วครับผมพอละ
โอ้หอมเลย
หอมซีนนั่นบ่
<laughs>
โอ้ ฟันอยู่บ่ครับเนี่ย ฟันสักกระแส
ใส่เบิร์ดรวดมันสิจงโอ้ยใส่เบิร์ดเลยมันยังนิดหน่อย
บ่สิ ใส่ลาบเด้โอ้ใส่ลาบนำนี่ เอา เฮ็ดไปนำกินไปนำเนาะพี่น้องเนาะ
มาโลดครับ อัน
บอกกูเดี๋ยวมา บอกกูเดี๋ยวมาบอกพี่น้องเขาบอกมาหลุดครับ
FC ก็มาโลดครับผมเฮาอยู่ไสก่อนนี่เฮามาไสก่อน
ทาใส่คือเก่านะ
โอ้
บ่ของน้องน้ำเนาะ น้ำท่วมอุบลยังบ่ทันลดอยู่
อุบลยังบ่ลดด้วยครับน้ำยังท่วมอยู่ เป็นบางพื้นที่ นั่งเบิ่งซื่อๆด้วยครับผม
บ่ยากครับบ่ยากกากินเลยครับ
บ่
เดี๋ยวเสียบ
แดง
กระทะทองแดงจัดให้
มันกินได้อยู่บ่เนื้อ
หืมอิหยังก็เสียไปทางแดงไปเฮ็ดอิหยังมาให้ก็สิได้ไปกระดาษต้องแดงครับ
ฮะ
เขาให้บ่เขาให้ฉายาบ่จังได๋
โอ้ยผมจบอิเล็กนี่ครับ
เสียบยังเกาะเสียบ
อยู่ กระทะทองแดง เสียบอย่างเสียบกระทะทองแดง
โอ้
มันแปลกฟังแปลกๆด้วย ฟังมันแปลกๆเนี่ยอยู่ใน
บ่มันขึ้นได้อยู่บ่ครับ
โอ้
เออ
สวดได้อีกเกี่ยวกับกระทะทองแดง ฟังมันแปลกๆเนี่ยดอก
บ่แปลกดอกเห็นดูอยู่
บ่บาปมันก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตด้วย
โอ้ หอมเนาะ
พี่น้องแจ่ว ส่วนบ่มีเนาะ
เอาดิคนได้ปะ
เอาตะเกียบบ่ได้ครับ
โอ้ยมันน้อยโพดว่ะมันก็สิบ่ได้ใส่ครับ
เกียบคีบเลยบ่ครับ
โอ้ยเห็ดอนามัยนะครับ
อืม
ผู้ใดเฮ็ดงานอะทำไม
อนามัยกับอนามัยอัน
จะบอกยังจะบอกยัง
มาได้เมือง
บ่ได้เห็นกันครับ
โอ้
มาโลดครับ
โอ้ย
แซ่บอยู่บ่
คัก
สู้รถ
เอาเลยเอาเลย
สุดรสใจหรอบ่
สู้รถใส่หรอ ยัง
เอ้เนาะ
ก็นี่เดี๋ยวสู้รถก็มันใส่หลายแล้วบ่พ่อ
เอา ซอยสดๆกินสดๆไปเลยพี่น้อง เอา
เอาแบบเรียวๆไปเลยขอตับนะครับผู้เฒ่ากินนี่หยาบบ่ได้
เนื้อเสียสิกินได้อยู่บ่ล่ะเนื้อเสีย
เออกินน้ำกินนี่ที่
โอ้ซอยยากเนาะปวดคอ
ซอยมันเกี่ยวกับคออยู่บ่ครับ แต่เขา
โต๊ะมันสูงโพด
แต่เขาซอยมันบ่ได้เกี่ยวกับคอปานใดนะกูว่า
เอา
กินอยู่บ่อันนี้
ใส่ลองมื้อนี้ก่อนนะ
หึ สมัยแต่กี้อัน
นั่นอีกแล้วสมัยตะกี้อีกแล้วไปกูบ่ได้
ไปปะ
อันนี้ ปลายบักแตงนี่ต้องเอาในไว้เด้
อืม
สมัยแต่กี้
โอ้ ขออนุญาตเด้อ
อืม
ตับผู้ใหญ่หรือตับเด็กน้อยครับ
อืม
อืม ดีดีดี
เสือมันก็เย็นนะเนาะมันก็เนาะก็กินได้เลยเนาะ
อืม
เขามีเตาอยู่เด้
เรามีอยู่แต่ว่าบ่มีหม้อติ
อืม
เอาดึก
เอาหินแถวนี้เนาะ
กินแล้วก็แล้วดอก
เอ๊ะ
เนาะ อันโต๊ะเช็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าสกปรกเด้อ ล้างน้ำแบบ สามน้ำ
น้ำกับน้ำแบบว่าคัดมาอย่างดี
งาน
โอ้ลงแทน
ว่างไปนะ คือแหย่เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ คนให้เจ้าที่บ่จังได๋
โอ้ยเอาให้เพิ่นเนี่ย
โอ้ย
เอาบ่าวยาจัดการให้เพิ่นนะ
จับไปเพิ่นเนาะ
เอา
นะ เออบักแตงเพิ่น
โอ้ย คือแหย่สิเนาะบัดนี้เนาะ
เนี่ยแต่
ตั้งกินบ่สะใจเนาะ
เอออืม
กินได้ปะ
อืม
เย็นบ่ต้องเย็นบ่ล่ะ
อืม เฮ้ยใกล้ๆปากนะ
ผมลงแน่ ผมกินน้ำสมัยเย็น เร็วๆ
อืม
อืมเอา
เออมันจะจังว่างบ่บัด
งาม
อืม
อืม เนี่ยมาเสีย
เออ อืม เดี๋ยวเด้อ คำหีสวด <laughs> คำตาสวดพี่น้อง
เดี๋ยว
อืม
ไหนล่ะ เออ อ่า อืม
อืม ทุกคนนั่น
อืมอืมอืม
เอ้า
อืม อืม
โอ้ย เออคือบ่นอน ลุกเนาะ ไอ้นอนยังไง
อืม เออ กินแบบบรรยากาศแบบนี้โอ้แซ่บเนาะครับเนาะ
เมืองทะเลเนี่ย ทะเล ทะเลจีนใต้
โอ้ ดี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 
อืม นี่
อืมอืมอืม
มันตะมันเนี่ย
อืม
ฟังสิ <coughs> ตอนนี้คนกัน รบปลากันเนาะ อายุมาจังว่า ช่วยราดมาบ่
อืมยอดดีเพชรละบ่ อืม
อืม
ทำเนี่ย